เธอเป็นนางพิมพ์ของใครมาก่อน คนทั่วทั้งนคร เขาก็รู้ทั่วไป ฉันรักเธอ แน่นอนไม่มีวันนาย แม้เธอจะผ่านชาย ร้อยชายฉันยังรักเธอ จงเพ่งดู ดวงใจแห่งฉัน จะเห็นในนั้น จึงนองล้วนกระแสสิน กระแสทางใจนั้นมีไว้อาบมีให้ดื่มกิน โอ้แม่โฉมยุพิน จะรักฉันได้อย่างไร